สวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแจกเน็ตฟรี Ais True Dtac นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมามาอยู่กับเว็บสมัครครั้งแรกนะครับ ลงทะเบียนจะได้รับอยู่ที่ สาม USDT ฟรีนะครับ ก่อนแรกก็บอกก่อนนะครับว่า ถ้าใครที่จะคิดจะเติมเข้าไปนะครับ ก็ควรไปศึกษามาให้ดีๆก่อนนะครับผมนะ เพราะว่าในเว็บนี้มันก็มีให้เติมด้วยนะครับผมนะ แต่เราไม่รู้ว่า สาม USDT เราจะถอนได้หรือเปล่านะครับ มันจะเป็นยังไง เราไปดูกันในเว็บเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ การสมัครนะครับ ก็สามารถใส่ชื่อบัญชีรหัสผ่านรหัสยืนยันนะครับผมนะ แล้วก็รหัสผ่านเบอร์โทรศัพท์รหัสเชิญแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผมนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับผม ก็ใส่ชื่อบัญชีรหัสผ่านรหัสยืนยัน แล้วก็สามารถดาวน์โหลดแอปได้ด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เราเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้โอเคนะครับหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับผมนะในส่วนของนี้แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง I Love Bitcoin นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเฮ้ยไม่ใช่ดี โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ระบบมากันหมดแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาดูส่วนของตรงนี้ก่อนนะ มันจะเป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกเลเวลเจ็ดเลเวลแปดนะครับ ในส่วนของตรงนี้โอเคนะ โอเคนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะมาดูส่วนของตรงนี้เลยนะครับ วิธีเชิญเพื่อนอ้าวโอเค สามารถกดเชิญเพื่อนทางตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็ทำการแบบ รับค่าคอมมิชชั่นอะไรต่างๆ ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเขานะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถมาดูได้นะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกฎข้อบังคับนะครับนะ ก็มีตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลแปดเลยนะ ที่แบบการทำงานอะไรต่างๆนะ ก็โอเคเลย แล้วก็ตามนี้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับนะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็สามารถลองมา ดูรายละเอียดในคลิปกันก่อนนะครับผมนะ อย่ายังไม่ต้องแบบไปตรงไปเติมอะไรนะครับผม มารับ สาม USDT ฟรีนะครับ แต่ที่ผมเติมไปแล้วประมาณ ยี่สิบ USDT เออ งงเลยใช่ปะ ก็งงเหมือนกันแหละนะ ในส่วนของตรงนี้ โอเคเลยไหม เออ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนของคำสั่งกันเลย นะครับ แต่เรามาดูส่วนของการร่วมมือตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือเราจะมีรางวัลทีมรางวัลคำเชิญ ก็สามารถลองมาอ่านดูได้นะครับผมนะ มีหลายระยะเลย หนึ่งปี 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 อะไรต่างๆ แล้วก็มาดูกันได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเกี่ยวกับ อ่าคำสั่งคำสั่งของผมนะครับ ก็ได้อันนี้คำสั่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็เป็นพวกกุญจงกุญแจอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นการเติมนะครับ การเติมก็กดตรงนี้ไปนะครับ อย่างเช่นจะเติมนะครับก็ยี่สิบนะครับ USDT ขึ้นไป สามารถคัดลอกตรงนี้ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็พอเติมเสร็จก็สามารถแบบมาชำระตรงนี้ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับผมนะอย่าเลยนะครับผมก็นั่นแหละนะครับ ไม่แนะนำนะครับผม
ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าตรงนี้นะครับก็จะคือเกี่ยวกับว่ามันจะคืออ่าการที่เรานะครับได้ทำการนะครับผมนะอ่า
โอเคครับวิธีเติมก็บอกไปแล้ว
ของฝ่ายบริการนะครับทาง WhatsApp หรือ ทาง Telegram นะครับ ก็สามารถอันนี้ได้นะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็โอเคเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชม
ก็นั่นแหละ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการที่แบบว่าทำการนะครับ อ่ายอดนี่ครับที่เราได้มานะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูส่วนของตรงนี้กันเลยนะครับผม ก็คืออันนี้จะเป็นโปรโมชั่นการเติมนะครับอะไรต่างๆ ก็สามารถลองมาดูในเว็บภายในเว็บกันได้นะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะครับผมนะ ก็มีแบบวิธีเพิ่มกระเป๋าสตางค์นะครับ หรือกระเป๋าเงินนั่นแหละครับ ก็ตรงนี้อันนี้ผมก็เพิ่มไปแล้วนะครับ ก็สามารถลองมาดูวิธีเพิ่มอะไรต่างๆได้นะครับนะ แล้วก็วิธีเชิญเพื่อนก็เคยอันนี้ไปแล้วนะครับผมนะ ก็โอเคเลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็แบบกวดวิชาอะไรต่างๆนะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนของไอ้ตรงนี้กันเลย วิธีอันนี้ก็กดเข้าไป อย่างเช่นเราจะรับออเดอร์ ก็ต้องรับออเดอร์แบบนี้ แต่ของเรายังไม่มีไง เราต้องเติมก่อน แต่ผมก็เมื่อวานผมอันนี้ไปแล้วนะ แต่ก็ ต้องรอนะครับผมนะ เออ ก็ว่าแหละนะครับ ว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างมาดูแล้วกันเนาะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะได้รับอยู่ที่ ห้าสิบ ออเดอร์นะครับ ต่อวัน ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ และตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการถอนเงินนะครับ ก็สามารถมาถอนเงินตรงนี้ได้นะครับ ก็วิธีถอนก็ใส่จำนวนไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็นั่นแหละนะครับ พอกดถอนก็การยืนยันก็จะเป็นแบบนี้เลย กดไป แล้วแบบอย่างเช่นนะครับ การยืนยันนะครับ ประมาณ เรามีประมาณ ยี่สิบห้า ใช่ไหม ใส่ไป ยี่สิบห้า สมมุติจะถอนนะ ก็กดยืนยัน แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นสลิปให้ดูนะครับ ว่าถ้าถอนแล้วมันจะเป็นยังไงก็จะเป็นตามอย่างที่ขึ้นให้เลยนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เลเวลหนึ่ง เลเวลสอง เลเวลสาม เลเวลสี่ นะครับ ก็ถึงเลเวลแปด ก็สามารถลองมาอ่านกันดูได้ จะไม่อธิบายอะไรให้ลงตัวรายละเอียดนะครับ ก็โอเคนะ ฝากไปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับผม